จังหวัดนครราชสีมาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับวันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัด มีเรื่องนำเสนอเพื่อทราบในที่ประชุมองค์การจังหวัด3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกจะเป็นเรื่องสถานการณ์ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง เรื่องที่2เป็นเรื่องสถานการณ์ภัยแล้งที่จะกำลังจะมาถึงนะครับเรื่องที่3เป็นเรื่องโครงการบำนาญประชาชนของนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขออนุญาตไปเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องใบด่างมันสำปะหลังนะครับ ก็สถานการณ์ล่าสุดนะครับข้อมูลวันที่ 30 ตุลาคม 2567 นะครับมีพื้นที่ยืนต้นอยู่ 1.1 ล้านไร่นะครับพื้นที่การระบาด 466,280 ไร่นะครับ มาณวันนี้ข้อมูลที่ตัดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 พื้นที่ยืนต้นลดลงว่ามีการขุดมันไปแล้วช่วงนี้นะครับก็พื้นที่เหลือ 807,000 พื้นที่ยืนต้นพื้นที่การระบาดก็ลดลงตอนนี้เหลือ 442,446 ไร่ก็ลดลงอยู่ 23,000 ไร่อันนี้ก็มีมาสัญญาณทางที่ดีว่าแนวโน้มการระบาดของโรคจะลดลงนะครับ ต่อไปก็เป็นตารางรายละเอียดว่าอำเภอต่างๆมีลดลงที่ใดบ้างอำเภออะไรบ้างนะครับตัวแดงก็จะเป็นตัวที่ลดลงนะครับ ครับทีนี้สาเหตุของการลดลงขอไปเป็น PowerPoint เลยครับอันนี้ครับ เราก็บริหารพื้นที่ ในเรื่องของกำหนดกลยุทธ์มา5กลยุทธ์เพื่อจะขับเคลื่อนโรคใบด่างมันสำปะหลังในจังหวัดนครราชสีมา ประเด็นที่1เนี่ยตัวเลขลดลงก็เกิดจากกลยุทธ์ที่1นะครับพื้นที่เก็บเกี่ยวเท่ากับพื้นที่ระบาดลดลงไปนะครับพอก็ขุดมันไปก็พื้นที่การระบาดก็ถูกขุดไปด้วยก็พื้นที่ก็ลดลงอันนี้ก็เป็นเห็นตัวเลขลดลงนี้ก็ยังไม่ยั่งยืนนะครับ ตอนกลยุทธ์ที่2ที่เราจะบริหารก็คือพื้นที่ปลูกใหม่ต้องปลอดโรคเราก็ไปดูพื้นที่ที่ปลูกใหม่อย่างใกล้ชิดนะครับกลยุทธ์ที่3เนี่ยเราก็จะกำจัดแมลงพาหะนำโรคจากโดยเฉพาะเรื่องแมลงหวี่ขาวนะครับ ทีนี้ขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมนี้ว่าโรคใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยโรคเป็นเชื้อไวรัสติดมากับท่อนพันธุ์ พอนำท่อนพันธุ์มาปลูกก็จะเป็นโรค พอเป็นโรคเสร็จ แมลงหวี่ขาวมาดูต้นที่เป็นโรคแล้วไปดูต้นที่ไม่เป็นโรคก็เกิดการแพร่ได้นี่เป็นสาเหตุที่เราต้องควบคุมในกลยุทธ์ที่3ประเด็นที่4ก็คือเราจะใช้พันธุ์ที่สู้กับมันได้ก็คือพันธุ์ต้านทานกับพันธุ์ทนทาน กลยุทธ์ที่5เนี่ยก็อยู่ที่ความร่วมมือเป็นหลักอันนี้เป็นหลักการที่จะขับเคลื่อนในจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เราจะเห็นภาพกลยุทธ์ที่1เริ่มเป็นตัวเลขแนวโน้มที่ลดลงแล้วเดี๋ยวกลยุทธ์ที่2กลยุทธ์ที่3ก็จะเริ่มเข้ามาครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับ ทีนี้เราจะขับเคลื่อนในการประชุมครั้งที่แล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ท่านรองสมเกียรติไปขับเคลื่อนครับตอนนี้เราก็รอคำสั่งเขาเรียกว่าอนุใบด่าง เขาจะมีคำสั่งจากส่วนกลางมาเป็นแต่งตั้งคณะกรรมการบริหาร จัดการมันสำปะหลัง เรื่องแต่งตั้งอนุกรรมการบริหารจัดการศัตรูมันสำปะหลังระดับจังหวัดนะครับในโครงสร้างคำสั่งจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานมีปลัดจังหวัดมีเกษตรสหกรณ์จังหวัด ผู้แทนในงานกรมวิชาการเกษตรในพื้นที่พาณิชย์จังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการธกสนะแล้วก็ประธานสภาเกษตรตัวแทนสมาคมชาวไร่มันผู้แทนสมาคมมันสำปะหลังแห่งประเทศไทยในพื้นที่ต่างๆแล้วก็เกษตรจังหวัดจะเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ คำสั่งนี้ก็รอลงนามโดยท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เขาเสนอแล้ว ถ้าคำสั่งนี้ออกมาเราก็จะขับเคลื่อนตรงนี้โดยจะประชุมคณะทำงานในชุดนี้เพื่อแต่งตั้งคณะทำงานที่ขับเคลื่อนในระดับจังหวัดของเราต่อไปแต่การแต่งตั้งคณะทำงานที่จะช่วยกันขับเคลื่อนเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆภาคเอกชนมหาลัยทุกหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้องได้แม้กระทั่งอบจหรือว่าอบตนะครับก็จะช่วยกันในบูรณาการขับเคลื่อนให้ตัวเลขเนี่ยมันลดลงไปให้ได้อันนี้เป็นรายงานความก้าวหน้าในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องใบด่างมันสำปะหลังในความก้าวหน้าที่ในลำดับที่ผ่านมาครับ
งั้นกลับไป5ข้อนะแต่ถ้ามันจะต้องเพิ่มเติมอะไรเราจะได้ทำในห้องนี้ไม่มีใครเชี่ยวชาญเรื่องมันเท่าท่านนายกนะ เชิญนะ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่านะคะแล้วก็ คณะกรรมการทุกท่านนะคะผู้เข้าร่วมประชุมค่ะวันนี้ก็ดีใจนะคะซึ่งได้เห็นทุกภาคส่วนนะคะซึ่งแชร์ให้สิ่งต่างๆของโคราชวันนี้มาถึงเรื่องมันนะคะว่าทั้ง5ข้อที่ทางท่านเกษตรได้พูดมานะคะ บางข้อมันก็สามารถได้โดยปัจจุบันอยู่แล้วบางข้อต้องหารือกับทางพาณิชย์ด้วยนะคะเพื่อขับเคลื่อนตลอดจนในส่วนของท่านรัฐมนตรีนฤมลรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะฉะนั้นโคราชของเราต้องขับเคลื่อนองค์พาพยพใหญ่เลยนะคะเราติดตามประเมินที่กระทรวงพาณิชย์หลายรอบแล้วนะคะโดยสมาคมมันสำปะหลังแล้วก็ในส่วนของโรคใบด่างเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนั้นอดีตท่านรัฐมนตรีธรรมนัสท่านก็จะมาพื้นที่เลยนะคะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องประชุมย่อยแล้วก็รวมตัวกันไปนะคะซึ่งไปทางของ พาณิชย์นะคะกระทรวงพาณิชย์และบวกกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะมั่นใจว่าโคราชทำได้แน่นอนเพราะว่าข้อมูลของเราแน่นมากๆเลยโดยเฉพาะสมาคมมันสำปะหลังนะคะอดีตนายกสมาคมพวกเราได้รวมตัวกันพูดแบบนี้เสมอค่ะท่านผู้ว่า
ครับงั้นก็หารือกันก่อนเนาะได้ไหมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดคำสั่งมันช้าเราเกรงว่าเวลามันจะไม่ทันกัน
ญาติท่านครับตอนนี้ขอวันท่านไว้วันที่3 ธันวาคมครับ9 โมงในเวลาที่จะมาพิจารณาด้วยครับนะครับ
โอเคขอบคุณฮะเชิญต่อครับ
สำนักงานชลประทานที่8นะตัวเลขจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยจาก106เป็น104ซึ่งก็ไม่ต่างกันครับก็เราก็ใช้ข้อมูลตัวนี้มาวิเคราะห์ต่อว่าตัวเลขชุดนี้ ก็ได้มีการประชุมเพื่อสนับสนุนน้ำให้พื้นที่เกษตรได้แค่ 37,000 ไร่นะครับอันนี้เป็นตัวเลขฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ในให้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดจะมาบริหารขับเคลื่อนต่อขอสไลด์ต่อไปเลยครับ ทีนี้เราก็มีข้อมูลจากสนช.อีกว่าเขาชี้เป้ามาให้จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย14 อำเภอ 53 ตำบลที่จะเสี่ยงกับภัยแล้ง อันนี้ก็เป็นชุดที่2ที่เราจะมาวิเคราะห์เพื่อจะสู้กับภัยแล้งที่จะมาถึงต่อไปนะครับ ขอข้อมูลชุดต่อไปนะครับ ข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นสถิติปีที่ผ่านมาที่เราช่วยเหลือไปเรื่องภัยแล้ง ว่าอยู่หมู่บ้านไหนตำบลไหนบ้างนี่ก็เป็นชุดข้อมูลใน9 อำเภอ 51 ตำบล 461 หมู่บ้าน ช่วยเหลือไป148 ล้านอันนี้ก็เป็นชุดข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งที่เรามาวิเคราะห์สรุปเรามีข้อมูล3ชุดที่มาประกอบกันเพื่อวิเคราะห์ที่จะบริหารจัดการเรื่องภัยแล้งที่ ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเราตรงนี้ก็คือ ขนาดของปัญหาและพื้นที่ที่เราเห็นอยู่นะครับ ขอสไลด์ต่อไปนะครับในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดก็พาดพิงไปถึงเกษตรกร เราก็ จะใช้ทะเบียนเกษตรกรเนี่ย มาสแกนว่าเขาปลูกพืชอะไรกันบ้างมีไม้ผลมีข้าวมีพืชไร่เท่าไหร่อยู่ที่ไหนบ้างอันนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นว่าพี่น้องที่จะเสี่ยงกระทบกับภัยแล้งมีใครบ้างปลูกอะไรบ้างนะครับแนวทางที่สองก็เราก็จะแจ้งข้อมูลให้อำเภอเกษตรตำบลก็จะไปดำเนินการ วิธีดำเนินการก็คือเกษตรตำบลก็ต้องไปพบพี่น้องข้อมูลพี่น้องเป้าหมายกลุ่มเนี้ยไปบอกเขาว่าถ้าปลูกไม้ผลไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะถ้าจะปลูกข้าวตัดสินใจให้ดีนะถ้าทำพืชไร่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับหรือว่าจะปลูกพืชให้เขารู้ถึงสถานการณ์น้ำแล้วก็เรื่องของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยอันนี้ชุดที่เกษตรตำบลจะไปพบพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มเป้าหมายที่เราวิเคราะห์มาให้นี้นะครับขอสไลด์ต่อไป ทีนี้ในกรณีที่ พี่น้องเกษตรกรอยากมีความต้องการจะปลูกพืชแล้วก็ถ้าทำนา1 ไร่เนี่ยใช้ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อฤดูต่อทั้งหมดครับ แล้วก็แต่ก็ถ้าเกิดปลูก แตงโมใช้แค่600 ลูกบาศก์เมตรนี่ก็เป็นชุด พืชใช้น้ำน้อยที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้พิจารณานะครับแล้วก็การปลูกพืชผักหรือว่าพืชใช้น้ำน้อยต่างๆใช้ เวลาน้อยกว่าข้าวอีกเพราะข้าวใช้4 เดือนนะครับแล้วก็มีรายได้ผลตอบแทนได้สูงกว่าข้าวอีกแต่การทำจะยุ่งยากนิดนึงก็เป็นงานละเอียดที่จะต้องเข้าไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะหาทางออกให้เพื่อจะสู้กับภัยแล้งในพื้นที่จะมาถึงขอสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคำแนะนำที่เราจะไปแนะนำนะครับทีนี้ก็จะมีคำถามต่อมาว่าเขาปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน ในพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งที่จะถึงเนี่ยก็คุยกับท่านพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็ ยินดีที่จะรับผลผลิตพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะ ห้างใหญ่ๆเขาอยากจะ CSR ที่จะรับซื้อพี่น้องที่กระทบต่อภัยแล้งเพื่อผลผลิตเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากในการทำตลาดตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางที่สำนักงานเกษตรจังหวัดจะสู้กับภัยแล้งที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับตรงนี้ก็นำเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดทราบจริงๆแล้วจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานที่จะมาร่วมกันได้ก็นำเสนอเพื่อทราบครับเบื้องต้นครับ
ให้ พี่น้องประชาชนใช้น้ำน้อยลงใช้น้ำน้อยลง วันไหนที่เรามีเวลาแล้วก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจถ้าเราซื้อโดยจับแมทชิ่งได้ระหว่างเรากับเกษตรกรได้เขาก็จะมีที่ขายจะมีที่ขาย ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีแตงโมสวนไหนที่แบบ ใช้น้ำน้อยแล้วก็เป็นแตงโมอินทรีย์อย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็อาจจะผูกกันว่าเอ้ยขอซื้อได้ไหมเพื่อที่จะเราไปขาย เหมือนที่ผมเคยทำที่ปทุม ผมซื้อผัก จากสวนที่คนพิการก็มารวมกัน ปลูกผัก บอกมีเท่าไหร่ก็รับซื้อหมดแล้วผมก็ไปทำสลัดขาย ก็เขาขายผักสมมติกิโลละ30เราไปทำสลัดขายให้เราก็ซื้อเขาในกิโลละ50เพราะว่าเรา ขายได้เราไม่เอากำไร เราลงแรงให้เขาอย่างนี้เป็นต้นก็ช่วยกันเพื่อที่จะให้คนที่เขาเพาะปลูกได้มีตลาดเนาะเราดูให้หน่อยแล้วกันเนาะอันไหนที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้อันที่สองก็คือเรื่องการช่วยเหลือตามระบบราชการฝากท่านรองสุพรรณไปดูให้หน่อยว่า เรื่องที่ต้องประชุมกชจ กพชจ กพชจกพชพ แล้วก็จะช่วยยังไงท่านอันนี้ท่านเกษตรจะต้องเป็นคนทำข้อมูลใช่ไหม ท่านเกษตรจะต้องไปทำข้อมูลอันนี้ท่านรัฐมนตรีเกษตรท่านก็ปรารภว่าอยากให้ช่วยโดยเร็วให้ช่วยโดยเร็วนะวันนั้นให้ท่านส่งไลน์ในไลน์กลุ่มผู้บริหารว่าขอให้จังหวัดประชุมโดยเร็วนะ เราไม่มีปัญหาใช่ไหมประชุม ไม่มีปัญหานะ นัดกันแล้วแต่ขอให้ท่านเกษตรทำข้อมูลให้เร็วพี่น้องเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือได้เร็ว ขอบคุณครับเชิญต่อ
หน้าต่อไปนะครับก็ตอนนี้มีการปลูกไปแล้วทั้งหมด ทั้งหมดนะครับมีไม้แดงใน 3,500 ต้นมะค่าโมง 91,437 ต้นยางนา 62,465 ต้นไม้พยุง 355,930 ต้นประดู่ 92,000 มะฮอกกานี 25,000 ครับก็อื่นๆอีก 120,000 อันนี้ก็เป็นไม้ที่ปลูกไปแล้วในปีที่ 2567 ที่ผ่านมานะครับเอารูปภาพต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำต่อเนื่อง ครับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมีกิจกรรมหรือว่าจังหวัดเคลื่อนที่หรือว่าปีเกษตรว่างานอะไรเราจะจัดนิทรรศการในเรื่องของโครงการบำนาญประชาชนเพื่อเป็นการสร้างความรับรู้อันนี้เราจัดในงานสภากาแฟที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อไปเลยครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการประเมินกล้าไม้นะครับก็ตอนนี้ ยกตัวอย่างมาให้ดูไม้ประดู่ไม้แดงไม้พยุงไม้มะค่าโมงนะครับทาง กรมกระทรวงทรัพย์ก็ประเมินให้มาอย่างนี้นะครับเมื่อถึง30 ปีเนี่ยจะมีมูลค่า 21,930 บาทต่อต้นนะครับ25 ปีเนี่ย 20,280 บาทต่อต้นอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ให้เห็นว่ามันมีค่าจริงๆทางวิชาการเวลาโตแล้วแต่จริงการประเมินในวันนี้พอถึงวันนั้นนะผมว่าราคาจะสูงขึ้นกว่านี้เยอะเพราะว่าสถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปอันนี้ก็เป็นประเมินการเจริญเติบโตตามหลักวิชาการเฉยๆทีนี้ดูภาพการติดตามครับ อันนี้ครับเป็นภาพถ่ายที่เราไปติดตามเราก็จะเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ในคอกนะ
โตเร็วนะ
ครับก็เป็นที่น่าสดชื่นแล้วก็เป็นมีความสุขในการเจริญเติบโตของต้นไม้อันนี้ก็เป็นโครงการบำนาญประชาชนท่านผู้ราชการจังหวัดในรอบปีที่ผ่านมาซึ่งจริงแล้วทำไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลยที่ผ่านมาก็เป็นการขอความอนุเคราะห์การไม้นะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องเฟส2ที่จะทำกับเด็กๆโครงการมอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโมอันนี้ก็ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็มอบให้ทางเกษตรจังหวัดกับสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพร่วมกันเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านในท่านสาธารณสุขจังหวัดเป็นคนนำเสนอครับ
เชิญครับขอเชิญ